สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครับกับ อิคคิว
พ่อกอล์ฟเองครับ
ใช่ครับ <laughs> แล้วเราเปิดช่องก่อนดี
ฮะ
อิคคิว Family Fun
อ๋อ อ๋อ ikq lebron familyfun
อ่าวันนี้เราอยู่กับ อิคคิว
อ๋อ
Family Fun นะครับอยู่กับผม อิคคิว นะครับ แล้วก็
พ่อกอล์ฟครับผม
พ่อกอล์ฟคนเดิมนะครับ วันนี้ครับ
ก็คนเดิมมีคนเดียวเนี่ยจะมีพ่อหลายๆคน
ก็ ไม่แต่คนเดิมเวลาเดิมแล้ววันนี้นะครับ
อ๋อ
เราจะเป็นวันที่เราจะมาเตรียมปืนไป Nerf War วันพรุ่งนี้ใช่ไหมป๊าเป็น Nerf War ครั้งที่เก้านะทุกคน
ใช่แล้วครับ อ่าก็เป็นตามปกติเลยเวลาที่มี Nerf War เนี่ย เราก็จะมาทำคลิปเตรียมปืนว่าเราจะได้เอาอะไรไปบ้าง
ใช่ครับแล้วบอกเลยปืนครั้งนี้นี่เตรียมไปแต่ปืนโหดๆครับทุกคน
อ่า จะมีปืนอะไรกันบ้างไปดูกันเลยปะขอดูปืนที่คิวก่อน
ปืนคิวนี่ครับ
อ่า รุ่นอะไรลูก
ไม่รู้ครับยิงอย่างเดียว
เป็น Nerf Modulus ก็คือปกติปืน Nerf ปืนเนี้ยมันยิงไม่แรงเท่าไหร่ แต่นี่คิวไปทำอะไรมาครับ
ก็ให้พี่เดียวนะครับเขาโมให้ผมนะครับตอนนี้ก็
ไม่ใช่ไปทำอะไรมาไหมทำไมหัวยุ่งขนาดนี้
คือคุณปลุกผมตอนกลางคืนทำไมเนี่ย
อ๋อ เอามาเตรียมนี่มาถ่ายคลิปอ่า
อ๋อ
ออกไปทำอะไรมาคือทำอะไรกับปืนมา
เออคืออันนี้เราให้พี่เดียวนะครับโมให้ผมเรียบร้อยครับ
อ่า เพจเขาอยู่ตรงนี้อ่า
นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขาโมปืนให้แรงขึ้นจากที่ยิงประมาณ สิบห้า เมตร อ่ะ พูดง่ายๆเลย พอโมปุ๊บอาจจะยิงได้ประมาณ สามสิบ เมตร สามสิบห้า เมตรเลย
อืม
อ่า ก็นี่ก็โมมาแล้ว ฟังจากเสียงดู ใครมาตัดหญ้าเวลานี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเวลานี้เขาไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวโทรแจ้งรปภก่อน
เออ เสียงปืนเออ
คุณคุณต้องหยุดสิคุณคุณอย่าฉีกดิมุกอ่ะคุณพอผมเล่นมุกคุณก็ต้องตบไม่ใช่มาฉีก อย่าฉีกดิโอ้โห
ฮัลโหล
อ่า ก็คือไปเอาง่ายๆเลยไปโมให้แรงขึ้น เพราะถ้าถ้าไม่โมเนี่ยเดิมๆยิงสู้เขาไม่ได้หรอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือประมาณว่าเขา อิคคิวยิงเขายิงอิคคิวอย่างเงี้ย แต่ว่าอิคคิวยิงเงี้ยแมวอย่างเงี้ยนะ
เออเราก็เลยต้องโมมา
อ่า ไปโมให้แรงขึ้น
แล้วบอกไงอันนี้ไม่ธรรมดาสมมุติแบบผมแบบเฮ้ยแม็กหมดแล้วไม่มีแม็กเปลี่ยนเนี่ยโบกใหญ่ต่อยิงปุ้ม
อ๋อ คือจริงๆเนี่ยชุดมันมีแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อกอล์ฟจะบอก คุณไม่นำเสนอเลยเออเลยเออเลย
โอ้โอ้
เนี่ยชุดปืนเนี้ยมันมีแค่นี้ นี่
ถอดก็ผิดได้
ใช่ไหม ถอดเลยเนี่ยพี่คิวแต่งอะไรมามั่งให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่ครับอย่างแรกผมติดปลาฉลามนะครับจาก ที ดี ปินครับ
อ่า
เนี่ยติดข้างๆปุ๊บ
ติดเพื่ออะไร
เท่ครับ
อ๋อเท่หรือบางทีกระสุนหมดนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาก็จะใช้ความคมนี่แบบเชือดคอคู่ต่อสู้จึ๊ก
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็น Nerf War เขาน่าจะยิงหน้าผมตายก่อน
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วก็ใส่กล้องข้างๆครับปุ๊บ
อ๋อเวลาเล็งนี่เหรอ
เออไม่ครับเท่
อืมโอเคอ่ะคุณพูดเลย
<laughs>
อืม
แล้วก็ใส่พันท้ายเป็นพันท้ายที่ยืดหดได้กระสุนปืนใหญ่แล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อใส่เพื่อความเท่เหรอ
ไม่อันนี้เลยยิง
ของผมถูกบ้างเหอะ โอ้ยบ้าเอ้ยเอาเอาต่อเลยผมไม่กล้าพูดอะไรแล้วตอนนี้เอาพูดเลย
ก็คืออันนี้มันเป็นเหมือนแบบเนี่ยลายอันนี้จะเป็นกระสุนใหญ่นะครับทุกคนเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ
เวลาที่ยิงแล้วกระสุนหมด
ไม่ใช่ มีเวลายิงสู้กับเขา
เออเอาเอานำเสนอไป
เขาเรียกว่าอาวุธสำรอง
อ๋อสำรอง เออ
โอเคครับตรงนี้คือมันเป็นแบบเหมือนที่แบบ
อะไร ปืนบังหน้า โอเค เอาต่อต่อเดี๋ยวผมพูดเอง นี่ปกติเนี่ยเขายิงเงี้ยเขายิงกัน
เออ
อ่าอ่าพอกระสุนหมดปุ๊บ คู่ต่อสู้นึกว่าจะเฮ้ยชนะแล้วนี่คิวใส่กระสุนใหญ่ไว้ยิง กระสุนไม่ออกอ่ะโอ้โหกระสุนขาด กระสุนยังไม่ทันไปแข่งเลยหัวแตกหัวขาดแล้วพอกระสุนจะหมดปุ๊บ
แต่ไม่ไม่ออกอีก
ใส่เข้าไปปั๊บ ยิง
เออ
นี่อย่างเงี้ย
ก็ออกอยู่นะเนี่ย
โอเคเนี่ยคือปืนแรกของ อิคคิว นะครับ
ใช่ครับ
ปืนที่สองเป็นของพ่อมั่งอันนี้ก็คือของพ่อกอล์ฟเองก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น Nerf Rival
แพนด้าคอปนะครับ
เฮ้ยรู้ได้เหรอ
ใช่
อ้าว Phantom Corp Hela เหรอ
อ่าอ่านั่นแหละ
อ่าโอเคเฮ้ยแฟนพันธุ์แท้เนี่ย
แฟนมันได้แล้ว
อ่า อันนี้คือปืนประจำตัวพ่อกอล์ฟเลยเนี่ย
ใช่บอกเลยพ่อก๊อฟชอบใช้มากนะครับทุกคนจากคลิปที่แล้วเขาก็ใช้ตลอด
จากใครจะลองเอาไปใช้ดูแล้วคิวคิวอ่ะบอกเลยคิว
ผมอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงผมคิวแบบคิวคิวฆ่าเขาไง
อ๋อ
เขาใส่แม็กทีเนี่ยได้ยี่สิบห้าลูกก็มีสามสิบลูกก็มีแต่ปืนนี้ใส่ได้แค่
อ่าสามสิบลูกอะไร ทีละสิบสองนัด
สิบสองนัดก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือเสียเปรียบอ่ะเพราะแป๊บเดียวมันก็หมดแต่ข้อดีคือมันยิงออกทีละนัดมันทำให้เรายิงกระสุนไม่เปลือง
อ่า ใช่ อันนู้นก็ออกทีละนัด
เออ แต่มันมีเยอะไง
<laughs> อ๋อ
คุณเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณโดนผมอะผมบอกเลย
เดี๋ยวเราอยู่ที่เดียวกันได้ไหม
อ๋อเหรอ ก็คือสิ่งที่พ่อก็ไปทำมาคือชอบแล้วไงแล้วมันก็ยิงตรง
อืม
หวังผลดีมากแต่คราวนี้คือไปทำมาคือไปเปลี่ยนนี่ให้พี่แชร์นะพี่แชร์
ใช่ ใส่ลิโพนะครับยังไง
พี่แชร์ Galaxy Dog นี่เปลี่ยนเป็นแบตลิโพปกติเขาใช้ถ่านประมาณหกก้อนเนาะ
อ่า ใช่หกอ่าอันนี้หกก่อน
ใช่แล้วมันก็ยิงแรงอยู่แล้วนะแต่พอเปลี่ยนเป็นแบตลิโพเนี่ยมันจะยิงได้นานขึ้น
แล้วก็แรงขึ้น
แรงขึ้นก็เท่ากับว่าปืนนี้มันจะโหดขึ้นแน่นอนพรุ่งนี้
ใช่ครับ
อ่าดูเสียงจากเมื่อก่อนเสียงก็ดังแล้วคราวนี้ นี่นี่ก็ปืน
เฮ้ยใครมาเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์แถวนี้เนี่ยเด็กเกรียนเหรอเด็กเกรียน
ปืนต่อไปเลยเอาปืนต่อไปเลย อืมโอเคครับนี่คือปืนพ่อกอล์ฟเอง
ปืนต่อไปครับนี่ครับเป็นปืน
นี่
Fortnite นะครับลายคืออันนี้มันจะแปลกหน้าแปลกตาหน่อยคือคนเขาไม่ค่อยเอาไปกันเนี่ยแต่แบบมีแบบวันหนึ่งอะแบงค์เขาอยากลองเล่นมันสีสวยดีแล้วมันยิงตรงยิงแรงมากครับทุกคน
ใช่เพราะว่าปืนนี้ก็ modify มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วดูอันนี้เป็นแบตลิโพไง
อืมใช่ลิโพ ลิโพลิโพเหม็นมากเลยแปรงฟันยังเนี่ย
นี่แปลงแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
นี่ครับอันนี้เป็นแบบลิโพนะครับใส่ได้เหมือนกันนี่
อ่าก็ใส่แบตลิโพให้แรงขึ้น
ใช่
ส่วนยิงยังไงคงไม่ต้องยิงให้เพื่อนๆดูหรอกเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ก็รู้กันเนาะ
ใช่เพราะมันแรงและตรงมากปืนนี้
ใช่สิ่งที่พ่อชอบในปืนนี้คือมันเป็นแฟนตาซีอ่ะคือมันเป็นปืนที่แบบเป็นปืนเหมือนในการ์ตูนอ่ะในเกมมันก็ดูเท่ที่สำคัญเนี่ยมันปรับศูนย์ยิงได้แบบนี้ปุ๊บ
อืม ใช่
และที่ปรับเนี่ยเห็นอย่างนี้คือตรงนะที่แบงค์ลองยิง
ตรงตรงตรง
และเวลายิงข้อดีคือมันประทับบ่าเห็นปะเวลายิง
ใช่แต่ว่าเราต้องปรับขึ้น
อ่าแล้วเขาก็จะใส่แม็กอ่าลองแม็กมาใส่จริงๆแม็กมันจะเป็นสีเทานะปืนเนี้ย
ใช่อย่างเช่นเอาแม็กนี้มาใส่
อ่าข้อดีคือใส่ได้ทุกแม็กเหมือนกันนี่นะ
แม็กสามสิบ
แต่ความเท่อาจจะลดน้อยลง
ว้า แต่ว่าเราไม่เน้น
แต่ว่าเราเน้นแบบความไม่นี่
เล่นใช้งาน
ใช่เพราะความจริงแม็กมันจะสีเทามาดูสิ
เป็นแม็กสิบนัดนะครับ
น่าจะเป็นแบบเนี้ย
โคตรเหมือนในเกม
เท่มาก
ปืนรองลงมาใช่ไหมครับ
อือฮึ
เนี่ยวันนี้หลายคนน่าจะคุ้นชินอยู่แล้วนะครับคือเป็นเนสโปรนะครับที่ผมที่ผมที่ผม
บังบังหน้าบังหน้า
โอเค
อืม
อันนี้เป็น
เดี๋ยวผมหมั่นไส้เขานี่เขาเขาจัดผมบ่อยเอาไป
อันน้อันนี้นะเป็นปืนเนสโปรนะครับยิง
อืมี เดี๋ยวจัดให้เป็นปืนที่อี
บ้า
คิว เอาไปใช้ตลอดเพราะเป็นปืนของร้านทีอัพ
อ่า
คือเป็นปืนชักที่ยิงแรงมาก คือปกติเราต้องไปโมให้แรงใช่ไหมแต่ปืนนี้ไม่ต้องโมเลยแรงในตัวของมันอยู่แล้ว
ใช่คือแค่นี้ก็ยิงแรงสามสิบแปดเมตร
ใช่ปรับนี่ได้ด้วยเราเคยมีรีวิวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แม็กนี่ใส่ได้ทั้งได้ทั้งกระสุนสั้นและยาว
ใช่
ปืนที่สองของพ่อ
พวกก๊อฟนะบอกเลยเป็นปืนหัวจัดรัสเซียนะครับ
อ่าก็เป็นอันนี้ก็คือเป็น วี หก อันนี้ไม่ใช่ Nerf นะเป็นปืนของจีน
จีน ฟังเสียงความรัวก็น่าจะรู้นะครับถึงความรัวของมันเนี่ยขอขอฟังเสียงอีกรอบหน่อยครับ โอ้เสียงเมื่อกี้มันโคตรดีมันแบบอืม
ใช่ครับ
<laughs>
แต่ว่าขาดกล้องเดี๋ยวไปเอากล้องมาติดนี่เป็นกระบอกนี้นะ
อ่า
โอเค ปืนต่อมา ของอาแบงค์ที่เราจะเตรียมไปให้บอกตรงๆว่าปืนนี้ปืนปืนสับประหลาดปืนขี้โกง
ปืนใส่ร้อยนัดนะครับเนเบอร์สิต
ได้หนึ่งร้อยนัดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ก็คือ Nerf Rival อะไรคิว
เนื้อไลวอลเนเบอร์ซิตนะครับผมดูครับผมแบกผมก็ต้องแบกเหมือนเกม Roblox แบกอยู่เนี้ย มันใหญ่มาก
อืม
คือผมถือไม่ค่อยถนัดนะทุกคนมันใหญ่นี่อันนี้เป็นของอาแบงค์นะครับบอกเลยว่าปืนความรัวความแรงนี่ถือว่าใช้ได้เลย
อ่าเป็นปืนกระสุนกลมใส่ได้ร้อยนัดเวลายิงก็ลุยสาดตึ๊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 ดโคตรมันนี่ก็เป็นหน้ากากนะครับเวลาเล่นเล่นเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหน้ากากนะเวลากันกันโดนตาโดนปากอันนี้นะครับส่วนพ่อกอล์ฟนี่ต้องใช้ตัวนี้นี่ตัวนี้นะ
ทุกคนครับผมนึกว่าผมไปพ่นยุงดู
ไหน เหมือนอยู่
<laughs> คือผมชอบว่ามันหายใจง่ายมาก
โอเคอ่ะคราวนี้
ชุดที่ใช้ก็จะเป็นชุดเดิมอันนี้ก็จะเป็นนี่ชุดของอาแบงค์นะครับ
อ่าของแบงก์ก็คือคราวที่แล้วแบงค์ใส่ตัวนี้แต่คราวนี้จะสลับกันกับพ่อกอล์ฟ
ใช่ครับ
ก็คือคราวนี้จะให้อาแบงค์ใส่เป็นสีดำแทนเนาะ
ใช่
นี่แบงค์จะใส่ตัวนี้
นี่
อีคิวก็จะใส่ตัวนี้
ตัวเดิมครับบอกเลยไม่มีเปลี่ยนแปลง
โอเคมันใส่ง่ายครับคือสวมแค่นี้ปุ๊บอยู่เลย นี่อย่างนี้นะฮะพ่อกอล์ฟจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับก็คือซื้อเข็มสั่งเข็มขัดมาพ่อก็จะใส่เข็มขัดอันนี้ไป เราใส่นี่ปุ๊บ สมมติเรายิงใช่ไหมปุ๊บปัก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 กระสุนหมดปุ๊บพ่อก็ดีดนี้ออกปุ๊บดีดออกเก็บ ดึงอันอื่นขึ้นมาใส่ แล้วก็ยิงต่อ อ่า
บอกเลยงานนี้อย่างมัน
นี่ก็คือกล่องใส่แม็ก
มันไม่ไม่เอาแม็กไปเยอะมากครับเอาไปนิดเดียวพอ
อ่า นี่คือกล่องใส่แม็กเนาะ อิคคิวก็จะเอาแม็กอะไรไปมั่งก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นแม็กปกติที่ใช้ก็คือ
แม็กยี่ห้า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 สิบแปดสามสิบห้าแล้วก็
อ่า ก็เป็นแม็กกลมๆอย่างนี้
ใช่
แล้วก็เป็นแม็กยาวใช่ไหมแม็กยาว
แม็กสิบแปดแล้วก็มีแม็กยี่สิบนะครับอันนี้
โหแม็กยาวเลยนะแล้วก็มีนี่แม็กกระสุนสั้น
ใช่ ของเนเจอร์โฟ
โอเค ประมาณนี้
แล้วก็แม็กสิบแปดแบบกลม
โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เราเตรียมการในวันพรุ่งนี้นะก็มีปืนแล้วก็อุปกรณ์ที่เพื่อนๆได้เห็นแล้วอ่า
ใช่ ทุกอย่างเลยครับทุกคนที่เราจะไปวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
ใช่แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราจะถ่ายภาพบรรยากาศว่ามันสนุกขนาดไหนมันมันขนาดไหนเนาะ
ใช่ก็คือเหมือนจะเป็น อี พี สั่งที่แล้วที่ผ่านมาเลยนะครับ
ใช่แล้วก็จะมีภาพจาก GoPro อิคคิว แล้วก็พ่อกอล์ฟเหมือนเดิม
โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนแล้วใครชอบลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะป้า
ช่วยเตรียมก่อน
โอ้ยเกือบเหยียบปืนแตก